มาแล้วไอ้น้องพร้อมแล้วปิงเมื่อกี้
พร้อมหมอเนี่ยสตรีกูพร้อมพอดีเลย
อะไรอะไร เออโอเคกำลังแซ่บหลายอ้ายเลยดิ
อื มอืมอืมอืมไอ้เหี้ย
อุ้ย ครับพี่อุ้ย
เยอะยะเยอะว้า
แหมน้องตังก็บ้าคอม
โอเคผมวันนี้เราอยู่ใน map ของเดอะไอเดอะสต็อกเก็ตอะไรวะ วันนี้เราอยู่ใน map ของ SeasBattleground แล้วผมนะเป็น map ใหม่ที่เพิ่งออกมานะผมนะ ก็เป็นแนว onepiece นะผมบอกเลยว่า
เกลียดท่าเต้นมึงว่ะน้อง
สุดจัด เนี่ยครับผมตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่เป็นตัว
อืม
Luffy นะผมนะส่วนไอตัวที่นูมันเล่นอยู่อ่ะมันคือตัวของ
จริง
sanji นะผมเนี่ยที่มันโดนกระทืบอยู่อ่ะเห็นนะนั่นแหละครับน้อง
เฮ้ยใครโดนกระทืบนะดูใหม่นะน้อง
นี่ไง
มึงต่างหากจะโดนอ่ะ
อะไรนะกูเองไม่ต้องใครหรอกกูเอง
ไม่กูเองว้าว
เฮ้ยอาตีโอ้
แย่ละ
มาแล้วของแรงบอกเลยขอให้โชคดีตัวใครตัวมันน้องชาย
อู้แล้วพุ่งมาทางนี้เลย มึงจะทำอะไรกู
ไม่เป็นไรครับพี่ชายถึงผมจะเป็นตัว Luffy skill runner ผมก็มีเหมือนกัน
โอ้ มึงจะทำอะไรกู
เน้นนะครับน้องบอสสิทำงานที่กูร่ำเรียนมาจากวิชัยมา runner
อืม
แล้วกูจูหวดไงแล้วกูจูหวดไงเป็นไงงงงงงงเกเอียละ
ที่ไหนกันอ่ะ
เดี๋ยวก็หมดอ่ะน้องกูดีมันอยู่เนี่ย
ไม่ตบหน้าเลยสติ
ได้เลยน้องชาย
อืมนั่นน้องตังโดนเลย
ยะเยอะยะ
อืมผมไปแล้วบ๊ายบาย
หืม กูนี่แหละจะตบได้มึงแล้วเล่นสติงนางนี่ไง
อุ้ยอุ้ย
อ
อืมบ้าคอมโ
โอ้
ื
บ
ย
ม
ทำอะไรหรือเปล่า
นี่ไงน้อง
ทำอะไรหรือเปล่า
อื
ผิดนะ combo ผิดนะอย่างเงี้ยมั่วนะมั่ว
ม อยากรอดูว่ารอดูว่ารอ
นี่เล
มั่วเลย
ดูอ่ะดิเอาดิ
ย
มั่วเลยเนี้ย
เออร้องอะไรอ่ะร้องอะไรไอ้
อืมมั่วเลย
อืมอย่า
มั่วเล
มั่วบ้าน
อย่า
ย
งานในน้องเด็กช่างตีกัน
อื มต้นตีนกูไปกินนี
อืมตั้งตี่กัน
ไหนวะให้พวกบ้าคอมโบ
อ
อุ้
ื
วะ
ยเจ็บจังเลยครับพี่เจ็บจังเลยครับพี่
ม ทำอะไรกู
เจ็บจังเลยครับพี่อ่ะอืมเจ็บจังเลยครับพี่
อืม
อ้าว
เจ็บจังเลยครับพี่บ้าคอมโบ
เออ
คอมโบ
แล้วกูมาแล้วไอ้น้องได้เวลากูละ
และกูวิ่งแค่นั้นแหละว้า
โอ้แล้วผมก็
เดินสุดขอบแมปของโลกเลย
อืมมาดิเลย
Hello guys.
อืมไอ้มากอย่าน้องชาย
กลายเป็นลูกหมาเลย
มึงจะเล่นกูเหรอ ไอ้นี่จะเอาติดสติมาเล่นกูเหรออดแดกไอ้น้อง เจอหมัดกูนี่
ไอ้หนู
มึงรอดเหรอ
กูด้วย
โอ้ยเหี้ยแล้วหมาแม่งโคตรใหญ่
ไอ้หนู
มึงจะเอาอะไรติดสติมาใส่กูเหรอดีเอาหมัดกูไปกินเลย
ไอ้เหี้ยหมัดกล้วยหล่นหล่นไอ้เหี้ย ไอ้หนูรอกูด้วย ไอ้หนูรอกูด้วย ไอ้หนูรอกูด้วย
ไอ้ตีมือเสียเงินไปเลยสัตว์
ตา
ตีมือเสียเงินไปเลย
ไอ้หนู
ย
ว่าไอ้เหี้ย
อื
ไอ้หนูรอกูด้วย
นี่
ม
รอเหี้ยอะไรเอาอย่าสตรีกูไปกินรอนะมึงบอกแล้วอย่าไปยืนกลางถนนเนี่ยรถมันแรง
อืมไหนรถแรงกูก็มาเลย
เด็กแว้น อะไรนี่ไงมาเอาตีนกูเหรอ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนอืม
ไม่โดนอะไรไม่โดนอะไร
โอเค
โหนี่เปิดในตัวบุ๊บป่ะน่ะ
ของแรงมาอีกแล้
ไปเล ย
ไม่โดนอะไรไม่โดนอะไร
ว เฮ้ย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 กูเอาพายุทอร์นาโดมาทำไม
อืมตกปิวไปเลยไม่เกรียม
ต้นตีนพิฆาตกูไงไอ้หล่น
อืม ใจเย็นน้องชายกูตายหรอกเอ้า
อื
อ
ม
ตายเพราะต้นตีนกูนี่มึงอะ
ืม
อ่ะอืมไอหัวเหลืองเอ้ย
เฮ้ยไอ้หัวเหล่ามีแต่กูหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหลต้องหัวชมพูดิมึงต้องหัวชมพูดิมาร์คมึงหัวชมพู
<laughs> เฮ้ยไม่ถึงไม่เอ้ยอืมโมโหโมโห
อืมเดี๋ยวพี่จับให้เดี๋ยวจับให้อืม
จับอะไรก็
นี่ผมจับได้หมดเลยอ
นี่ไง
นี่
อันนี้
ื
เลยเตะ
กู
ม
เลยไอเหลือง
อันนี้กู
ไม่มีอีกแล้วแก๊งเหลืองอ่ะ
อืม
วันนี้ต้องใช้แล้วกูเกิดมาไงกูเกิดมาจากต่างโลกไงกูมีความทรงจำเก่าอะตอนเนี้ย
เออโดนรถไฟเอ็ม
เอ อโดนรถชนไงโดนรถชน
รถตู้ เออรถตู้ว่าไอ้
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืมสุดยอดคุณเหยิน
รถที่อะไรวะ
นี่ไงเอากูทีดิ
จากต่างโลก
เอากูทีดิน้องเอากูที เอากูที ไหวปะ ไหวปะ
อ้าว
ไหวปะ
อืมว่าไงหมาขึ้นไป
อืมมึงไหวหรือเปล่า มึงไหวหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
มึงไหวหรือเปล่า
อืม สุกอยู่แล้ว
ลาก่อนเลยน้อง
จะทำให้มันไหม้ทำไม
combo one shot แค่นั้นล่ะ ไม่ได้เก่ง
เฮ้
อืม
ยไม่หนี
อืมอดีตน้องชายเฮ้ยเราก็
ไปแล้วจู้
เฮ้ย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 
ยังคิดกันอยู่ลืมไหม
สุดยอดเหยินจากต่าง
เอ้
ว่ากันน้อง
โลกเลยเนี่ย
ย
ชาย
ของกู
เอาเอาเฮ้ย
เฮ้ยเงียบเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
อืม
นั่นแหละนั่นแหละไอ้วะ
โอ้
ไอ้น้อง ยอดคุณเหยินจากต่าง
เอ
อืม
อ
โลก
เย้
อืมอย่า
เย่แล้ว
ยอดคุณเหยินจากต่างโลกเขาไม่ได้เก่งเท่าไหร่เนี่ย
แต่เวลากูไล่น้องว่าไงไฟเฟดดี้เหรอช่วงนี้กำลังเป็นกระแสเลยดิ
โอ้ยเหี้ยอันติแม่งโคตรวุ่นวายเลย
มาแล้วเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเวลากินหมัดกูไล่นาง
โอ้ยเกือบตายอะไม่ได้เกือบมาอยู่บนหัวกูเลยอะ
อืมไปโล
แล้วมันไม่ได้มีแค่ลูกเดียวมันมีถึงสองลูกไอ้
ก
ไอ้เหี้ย
นาง กูบอกเลยว่าก็ระเบิดนิวเคลียร์กูบอกเลยอะ
ไอ้เหี้ยสามลูกไอ้เหี้ย
ไม่ตายไงลูกไอ้ดีว้าว
โอ้โอ้เรียบร้อยวันช็อต
เดินกือ
โดนอะไรมึง
อุ้ยข้างบนหัวพี่
ไหนโอ้มาอยู่แล้วจ้า
เฮ้ยอะไรอ๋อ กูไม่กลัวเพราะกูก็มีเหมือนกันมาดิอืมกูพร้อมใส่อะมาดิ
กูไม่พอ
กูไม่กลัวครับกูไม่กลัวครับน้อง
โอเค
กูกูก็เกิดมาเลยได้เวลากูละ อืมไอพวกรอกระทืบกูใช่ไหม อืมได้เวลากูละสั่งโคเอ้ยส่งเคาะไม่ใช่สั่งเคาะไอ้เหี้ยมันเป็นพืชหรือไงวะ
Hello guys.
อืมลาก่อนแค่นั้นละ นี่ด้วยอีกตัวหนึ่งเรียบร้อย ไม่เป็นไร
มีของมาฝากพี่ไอศกรีมสักอันหรือเปล่า
จนเต็มพิทักษ์โลกไอ้น้อง ไม่มีครับน้อง อาจจะกินอะไรสักอันครับไม่มีกูบอกไม่มีไงไม่ได้สั่งเข้าใจปะ อื
ผมอยากขวางอืมพี่ไปไหน
ม ไม่ได้สั่งครับน้องไม่ได้สั่งไอ้น้อง
อืมผมฝากด้วยความแบบ
ไม่ได้สั่งเข้าใจเปล่า
ฝากด้วยความห่วงใยวิ่ง
กูโดน
อืมเรียบร้อยอืม ไอศกรีมนี้ทอดมาจากน้ำมันอืม
现在我要冰淇淋。
เจอกูดิสติพิทักษ์โลกไอ้น้อง
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วเจ้าไม่หยุดจ้า
อ่าอะไรอะทำอะไรอะน้องชายอืมเอ้า
อากาศร้อนๆก็เลยค่ะกล้วยช้างลา
เอ้ย ไอ้ขี้น้อ ง
อืมโดนกู
โอ้ยกูตายรอเฮียล่ะ
ปัดประกยืด ลาก่อนครับอ้ายว้าว ไอ้แม่มนี่มีโซนิกปะวะไอ้เหี้ยกูจะปาดไปสักตัวเลยว่ะ แม่ง
มีโซโลดิพี่ไม่มีโซนิกแต่มีโซโลนะเอามาเล่นดิ
จริงเหรอได้เวลาแล้วน้อง
เออ เออรีเอ็กเซดอ่ะ
โอ้กูโดนกูด่าอยู่ชิบหาย อ่ะให้มึงพักกลับอีกคลิปเลย
โอนวุ่นวายเลยอะ
Hello guys.
เอา
กูเลยจะปิดคลิปเลยโดนลักเข้าบ้านออกมาเลย
โดน โดนลากเออ โอเคครับผมในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้กันนะครับผมใน SeasBattleground นะผมนะก็หากใครที่ชอบแล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้กันด้วยนะครับผมนะก็นั่นแหละครับผมตาม อี พี นี้กูโดนกระทืบยับเลยอ่ะอืมก็ เอาไว้เจอกันนะครับผมนะก็สวัสดีครับบ๊ายบายอ้า
โอ
อ้าวอ้าว
้ เดินซ้อมด้วย
โดน